เพื่อนเอ้ยทำไมเราต้องมาทำงานในช่วงปิดเทอมด้วยวะ เขาเรียกว่างานอะไรนะพาร์ททูมเอาคุยอยู่คนเดียวแม่งหลับโอ้โถเอ้ยสักขับมาตั้งไกล เกีย
ใกล้ถึงแล้วแซมมี่เฮ้ยไหนไม่ได้ว่าสวยๆจ้า
มีสาวๆอยู่ข้างหน้า หยอกเลยหยอกเลยไม่มีหรอกเฟ้ยเฮียเนี่ยเราต้องมาทำงานในช่วงปิดเทอมทำงานพาร์ททูมใช่ไหมเพื่อนหรือพาร์ทไทม์นะ
ชิ พาร์ททีนะฮะ
อ๋อพาร์ทไทม์ไอ้บ้าใช่แก้มุกหน่อยดิเออโอเคไป
อ๋อ ไม่แก้เฟ้ย
แต่ดีแหละฉันว่าทำงานในร้านเซเว่นหรือเปล่าดีอย่างหนึ่งรู้ไหมทำไม
ทำไม
หนึ่งเลยแอร์เย็นเราไม่ต้องแบบไปตากแดดให้ร้อนไงแล้วเราแต่ว่าเราทำงานตอนคืนนี่หว่าเราจะเอาแอร์ไปทำไมวะ
ที่พูดมาก็มีเหตุผล
ก็ดีบางที่มันร้อนไงบางที่มันอบอ้าวไงอะไรเงี้ยมาช่วงนั้นหน้าร้อนอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็ข้อดีที่สองเวลามีพนักงานสาวๆมานายก็จะแบบเอ้ยนายก็แบบเหมือน step แต่ก่อนนะไอ้ร้านขายของชำอ่ะที่แบบนายก็เออว่าไงครับน้องสาวมีเบอร์ไหมอะไรเงี้ยใช่ไหม
นั่นมันอดีตแซมมี่ฉันไม่เคยทำอย่างนั้น
ใช่ป่ะ
ใช่
ไม่เชื่อฉันขี้โม้เอ้ยไม่ใช่ไม่เชื่อฉันว่านายขี้โม้อ่ะฉันไม่เชื่อหรอก
มั้ง ไม่ใช่ไม่โม้นะเฟ้ย
ไม่เชื่อขี้โม้ไอ้น้องมา
ไม่โม้นะเฟ้ย
สวัสดีครับโอเคฉันว่านะตอนนี้ กะตอนเย็นกับกะเช้าน่าจะไปแล้วเนาะวันแรกสำหรับการทำงานเป็นพนักงานเซเว่นโอเคไหมเพื่อนเราต้องเป็นหนุ่มเซเว่นอะไรเงี้ย
วันนี้เราจะเป็นคนที่ทำยอดขายได้มากที่สุดในโลก
เออไม่มันก็ปกติอ่ะนายนี่ไม่เคยเข้าเซเว่นเหรอเซเว่นมันมีอะไรดีมันก็เป็นร้านที่มีทุกอย่างประมาณนั้นแหละมันก็ไม่ได้ร้านแบบเวอร์วังดังเหมือนสมัยที่มันมาแรกๆมันก็ร้านปกติเลยเหมือนร้านขายของชำอ่ะ
ฉันจะขายตัวฉันให้กับสาวๆสวยๆบอกเลยยอดขายฉันพุ่งโอ้โห
โอ้ไม่มีใครซื้อหรอกไอ้บ้าเอ้ย ไปเตรียมเสื้อก่อนเออ
นี่ครับ Official
ชึบชึบโอเคฉันเปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วนายเปลี่ยนยังอ่ะเพื่อนเทีย เอ้ยนายโดนอะไรอ่ะ
ไม่มีอะไรแค่ทำเสียงเฉย
เอาพูดทำไมอ่ะโถเอ้ยฉันนึกว่านายโดนอะไรจะได้แบบแจ้งรถไอ้นี่รถดับเพลิง
แจ้งทำทำไม
ฮะ ฉันหยอกเล่นเป็นไงแหละโอ้แต่เสื้อเซเว่นนี่ฉันก็โอ้ก็หล่อเท่ดีเหมือนกันนะเนี่ยเราเป็นพนักงานเซเว่นเต็มตัวแล้วเพื่อนเป็นหนุ่มเซเว่นว่ะ
กากมากเลยพาเนี่ยแบบปกติฉันใส่แบรนด์เนมอะไรเงี้ย
โอ้ยขี่โมเอาตังค์ไหนไปซื้อเติมเกม20 บาทยังไม่มีเลยโอ้ยเพื่อนเราเสียใจอย่างนึงว่ะฉันลืมไปว่าถ้าเราทำงานกะกลางคืนใช่ปะคนก็จะน้อยใช่ไหมมันก็คือข้อดีแหละแต่ข้อเสียคือจะไม่มีสาวๆให้นายมาแอวด้วยใช่ไหม
อะไรวะ ฉันลาออกนะ
ไม่ได้เพื่อเงินวันละ350 บาทเลยนะเพื่อน
จะลาออกมันมีสาวๆสวย
ไม่ได้ ห้ามลาออกไหนมีอะไรมีกงมีเกเฮ้ยเดี๋ยวแค่นั้นดิ
ๆอะไรอะไอ้
ฉันไม่เห็น ปืนของเล่นเหรอปืน
ปืนของเล่น
ฉันไปเถอะไปไม่อยากไปจับอ่ะเผื่อเป็นปืนจริงแม่งเอ้ยนี่มีหนังสืออะไรอ่ะมีหนังสือด้วยเพื่อนการ์ตูนเปล่าวะการ์ตูนแก๊กอะไรเงี้ยเฮ้ยไม่ใช่ว่ะมันเขียนว่ากฎข้อที่1ถ้าหากร้านสกปรกให้พวกนายทำความสะอาดหลังจากทำอะไรเสร็จแล้วหรือไม่มีลูกค้าแล้วพวกนายจะต้องหาของบางอย่างในร้านให้ทั่วร้านหากไม่เจอก็ไม่เป็นอะไรหากเจอให้นำไปวางไว้หน้าร้าน
ปืนของเล่นเว้ย ตัวดูแก๊กเหรอ
มันก็คือกฎทั่วไปที่เซเว่นต้องทำใช่ไหมเพราะฉันไม่เคยทำงานเซเว่นมาก่อนเลย
ใช่ก็ ใช่อีกอย่างหนึ่งสกปรกสุดก็คงเป็นพวกของที่วางไม่เป็นที่พวกตะกร้าน่ะ
ใช่ใช่ใช่งั้นเดี๋ยวเรามาปัดฝุ่นกันหน่อยดีกว่าไป ปัด
ได้
ฝุ่นพวกแบบชั้นวางของอะไรอย่างงี้เนาะ
นายเก็บตะกร้าด้วยนะฉันว่าตะกร้ามันรกอ่ะเราต้องเก็บไว้หลังร้านอ่ะ
มา โอ้ยตะกร้าพวกเนี้ยนะเฮ้ยก็จริงอ่ะทำไมนะทำไมเขาถึงแบบไม่เก็บตะกร้าดีๆหลังจากใช้เสร็จแล้วทำไมไม่วางหน้าเคาน์เตอร์หรือว่าจะเป็นพวกกะที่ตอนเย็นกับกะตอนกลางวันที่เขาแบบไม่ยอมทำแน่เลยใช่ไหมใช่โอ้ย
ใช่ คิดว่าถ้าพวกนั้นไม่ทำก็ปกติเพราะเราเป็นกะกลางคืนคนที่รับผิดชอบก็เป็นเราอ่ะ
อ๋อก็เป็นจริงโอเคที่เอาตะกร้าไว้หลังร้านก่อน โอเคเอาตะกร้าเก็บให้หมดก่อนเลยโอ้โหตะกร้านี่เพียบเลยโอ้โหขยะเต็มไปหมดเลยเพื่อนแค่ขยะหลังร้านเต็มเลยอ่ะเขาน่าจะแบบว่าพวกแบบดื่มแบบพวกแอลกอฮอล์กันเลยแบบไม่ยอมทิ้งเนี่ยมีฝุ่นมีอะไรเต็มไปหมดเลยทิ้งมาทิ้งมา
อืม ก็สาขานี้เขาให้กินในร้านได้ปกติแล้วมั้ง
แต่ว่าของที่เขาบอกให้หาหนึ่งอย่างเนี่ยให้ทั่วร้านนี่คืออะไรวะ
ฉันคิดว่าอาจจะเป็น
ใช่ไหม ในกฎมันเขียนอยู่อะหรือว่าจะเป็น
เงินเล่นเหรอจะไปหาเงินกันดีกว่าเพื่อน
ไม่มีหรอกนายคิดบ้านะคิดว่ามันจะมีคนมาแอบเงินไว้ในร้านเซเว่น ใช่ไหม
เออว่ะก็ถูกนะ
ไปไม่ได้ทิ้งขยะก่อนเฮ้ย มีกุญแจอะไรอยู่ในอันนี้ในถังขยะเพื่อนดูดิ
อะไรอ่ะ
เนี่ย ลูกกุญแจเป็นกุญแจสมบัติ
อุ้ยกุญแจสมบัติ
ไม่รู้อ่ะไม่รู้เหมือนกันว่ากุญแจอะไรแต่ว่าฉันว่านะ
แต่ว่าจริงเก็บทิ้งไว้ก็ได้มั้งมันเป็นขยะ
จริงเหรอเอ้ยมีคนมาเป็นหนึ่งฉันเก็บไว้ในนี่ก่อนแล้วกันสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีครับพอดีมี ไอ้นั่นไหมอ่ะ
อะไรเหรอครับผม
ไอ้นั่นนั่นเหรอ
อ๋อไอ้นั่นอ่ะที่ลูกผู้ชายเขารู้กันอ่ะไอ้ ถุงอ่ะ
เฮ้ย
ถุงแล้วเพื่อนฉันไม่รู้อ่ะ อ๋อนายคุยกับเขาแล้วกันนะ
โอเคงั้น ถุงงั้นเหรอครับ
49 ครับ49
49เสร็จเลยครับแหมเล็กใช้ได้นะครับนี่
มันคืออะไรเหรอครับเนี่ยเฮ้ย เดี๋ยวหายเขาเร็ว แล้วกุญแจตกลงกุญแจอะไรนะ
หนึ่งเพื่อน ชุบ
อ๋อถุงแก๊ปนะครับที่ผมหมายถึงนะ
เอา
ถุงแก๊ป49ใบ
อ๋อแล้วไป
ถุงแก๊ป49ใบมีคนซื้อถุงแก๊ป49ใบด้วยเพื่อน
ถูกแก๊ป49เพื่อน49ใช่
อ๋อโอเคขายเขาด้วยกัน
ทั้งหมดเท่าไหร่ครับ
เอาหนึ่งนะครับงั้นเดี๋ยว ถุงมันราคาไม่แพงคงขายแค่เท่าไหร่
ใบละ2 บาทไหมครับใช่ไหมใบ2 บาทครับผมใบ2
ใช่ไหม
บาทก็คูณ19ด้วยครับเท่าไหร่
อ๋อโอเคครับผมก็เป็น98บาท
ครับผมยังไงก็จ่ายตังค์ด้วยนะครับไม่มีสแกนจ่ายนะครับผมเงินสดนะครับ
ไม่มีสแกนนะครับ
เดี๋ยวฉันว่านะฉันอ่านหนังสือต่อเดี๋ยวว่ามีอะไรบ้างนะ
ได้
ตอนแรกอ่านกฎข้อ1ไปแล้วใช่ไหมกฎข้อที่ 2 เขียนว่าหากพบใครที่สั่งอะไรแปลกๆให้พวกนายหยิบของที่อยู่ข้างล่างเคาน์เตอร์แต่โปรดตรวจสอบให้แน่ใจว่านั่นไม่ใช่คนก่อนลั่นไก
Yes sir
หากนายยังไม่อยากเป็นฆาตกรอย่าบอกนะว่าปืนเหรอ
เราจะให้ยิงทำไมอ่ะ
ไม่ใช่เราต้องให้ปืนลูกค้าทำไมเนี่ย
ไม่รู้
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะถ้าเราให้ปืนลูกค้าเราจะเป็นฆาตกรก็จะเห็นไหมก็มันจะปิดมันก็มีเนี่ยเต็มไปหมดเลยอ่ะ
เออ
มีลูกค้ามา
ไม่เข้าใจว่ะ
นั่นนี่แต่ว่าอย่าเพิ่งพูดให้ใครได้ยินก่อนแล้วกันนะจนกว่าเราจะเจอคนที่ในหนังสือเขาเขียนว่าอะไรนะเจอคนแปลกๆเนาะใช่ไหม
หรือว่าจริงๆแล้ว
หรือว่าเราสองคนแปลกไม่ใช่ไม่ใช่
เอ้ยหรือ ว่าจริงๆแล้วเซเว่นที่นี่
หรือว่าไอ้คนที่มันซื้อถุง19เมื่อกี้หรือมันแปลกสุดเลยวะ
นั่นแปลกสุดแล้วอันนั้นซื้อถุงซิก้าไปไม่ให้ใครอ่ะว้าย
ไม่รู้สวัสดีครับผม
อ๋อผมต้องการโค้กครับ
ขวดละ1 เหรียญครับผม
เอาเนี่ยเราไปทำอะไรครับซื้อโค้กไปทำอะไรครับ
โอเค1 เหรียญนะ
เฮ้ยบ้านะก็ครบปกติก็เลยคิดเงินก่อนคิดเงินก่อนชึบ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 โอเคขอบคุณมากครับผมจ่ายเงินได้เลยครับ
ขอบคุณครับ บายแหละ
ขอบคุณที่มาอุดหนุนนะครับ
ว่าแต่ การ
ตื้อดืด
ซื้อโค้กไปขวดเดียวเท่านั้นก็มันแปลว่าแปลกอยู่เพื่อน
ไม่แปลกเพื่อนเขาแค่เดินไปเดินมาแล้วเขาหิวน้ำอ่ะ
หรือจริงๆแล้ว
เขาหิวน้ำ
ที่นี่จริงๆแล้วที่นี่อาจจะเป็นการขายโอเคช่างแม่งเดี๋ยวไม่คุยละแม่งไอ้
เขาหิวน้ำ ก็แค่เขาหิวน้ำจะเป็นอะไรเขาแบบไม่ได้มีใครมาแปลกๆกันหน่อยโถเอ้ยเขาแค่หิวน้ำเข้าใจไหม
จริงๆเขาอาจจะสั่ง
สั่งอะไร อะไร
ทำไมเหมือนลูกค้าเมื่อกี้ไม่มีหัวเลยวะ
คิดมากคนบ้าอะไรไม่มีหัวเดินเข้าร้านมาจะ สวัสดีครับ
ผมต้องการ เนื้อคอนอ
เนื้อคอนอคอนอคอควายหรือคอไข่ครับ
คอควาย คอควาย คอควาย
ควายน้ำเหรอ
เพื่อนเราต้องเอาอันนี้ให้เขาใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม
ให้ เขาให้มันบอกว่านั่นไกลให้เขาหรือเราต้องยิงหรือยังไง
โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้โอเคเอาไปเลยครับเอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลยครับ
โอเค เอานี้ไปฆ่าเนื้อคอนอเอาไปหาเนื้อคอนอนะครับ
โอ โอ้ โอ้โอ้ยดีนะเคาน์เตอร์เลยเหรอครับโอ้มันจะเสียไปยากเอาไปเลยครับผม
เอาไปแล้วครับไปแล้วว่าแต่
ขอบใจมากแล้วเจอกัน
มันคือรหัสลับปะวะ
เนื้อโคนอเนื้อโคนไงเพื่อน
มันเป็นรหัสลับเปล่าเราต้องให้ปืนเราแล้วเราไม่ได้ให้เนื้อคอนอด้วย
ชิบหายแล้วเราผิดหรือถูกเนี่ย
เนื้อคอนออาจจะเป็นรหัสลับก็ได้เพื่อนแต่เมื่อกี้มันไม่มีหัวนะ
ใช่มันไม่มีหัวแล้วพูดได้ไงวะเฮ้ยหรือว่าหัวอยู่ในพุงเขาเหมือนในหนังโคนันน่ะไอ้ฆาตกรน่ะเฮ้ยคนน่ากลัวเลย
แล้วหัวมันจะอยู่ใต้พุงเขาได้ไงอะวันนั้นน่ากลัวอีกแซมมี่
เฮ้ยจะมีวิธีแก้วิธีที่ 3ยังจำกฎข้อแรกได้ไหมถ้านายเจอของบางอย่างแล้วนำไปวางไว้หน้าอย่างแล้วนำไปวางไว้หน้าร้านแล้วก็ไปแต่ในกรณีที่เจอแล้วไม่นำไปวางจะมีคนมาหน้าประตูไม่ว่าจะยังไงก็ห้ามให้เขาเข้าร้านมาในร้านเด็ดขาดเดี๋ยวสภาพเขาจะหายไปเอง
อะไร
จะไม่อยากไปเลยเพื่อนนายไปที่อยู่ในกล่องอ่ะ
ว่าแต่ให้มาทำไมวะ
ไม่รู้ว่ามันคือกุญแจธรรมดาไม่ใช่หรอวะ
ไม่เกี่ยวของบางอย่างอาจจะไม่ใช่เจ้าหนี้ก็ได้อีกอย่างหนึ่งถูกไหมเราไม่เจอ
เราเจอยังอ่ะ
อันนี้อาจจะเป็นของพี่กะอื่นหรือเปล่าเขาอาจจะลืมไปหรือเปล่าอย่างเงี้ย
น่าใช่มั้งใช่ว่าใช่
เราต้องรอให้เขามั้ง
แล้วของที่เราต้องไปในหน้าร้านคืออะไรอะที่เขาบอกอะ
เขาบอกไม่มีก็แล้วไปก็เท่ากับว่าเราหาไม่เจอถูกไหม
แต่ฉันไม่กล้าออกหน้าร้านเลยฉันเจอหัวคนหัวขาดวิ่งมาแล้วมาขอซื้ออะไรก็ไม่รู้เนี่ย
อีกอย่างหนึ่งใครจะออกไปไม่ใช่ฉันแล้วเนี่ย
นายไง
ไม่
แต่ตอนนี้เรามาเจอช่างมันไหม
ช่างมันก่อนช่างมันก่อนตอนนี้เรารอรับลูกค้าเดียวเหอะ
โอเค โอ้ยโคตรกลัวเลยว่ะกล้องมันจะปิดเห็นปะวะเดี๋ยวฉันไปเช็คกล้องวงจรปิดก่อนเดี๋ยวมาแป๊บนึง โอ้ยน่ากลัวชะมัดเลย โอ้ยเชียขนลุกมากเลยเพื่อนขนลุกมากเลยแค่ขนลุกมากเลยกล้องวงจรปิดที่ไปดูมาแล้วเพื่อน
อะไร
ไม่มีแค่เราสองคนไม่มีคนที่เราโยนปืนให้ไม่มี
มันเป็นผีเหรอ
ไม่รู้กล้องวงจรปิดท่านไปดูกล้องตัวนั้นอ่ะมันเห็นเราสองคนชัดเจนเลยแต่ไม่เห็นใครหัวขาดตรงนี้เลยอ่ะเราหลอนมากกว่าเพื่อนแต่นายก็เห็นเหมือนกับฉันใช่ปะ
หรือจริง หรือจริงแล้วมันเป็นของแบบของบนหรือเปล่าของติดสินบนอะไรเงี้ย
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะแล้วกฎข้อ3เขาว่าไงนะ
ว่าไงอะ
จะกฎข้อแรกได้ไหมท่านจะเจอของบางอย่างแล้วไม่นำไปไว้ช่างมันเถอะอันนี้คือห้ามถ้าเจอใครห้ามเข้าร้านใช่ไหม
ใช่
แต่ฉันหลอนจริงนะตะกี้โหคือแบบฉันไปดูกล้องวงจรปิดมานั่นแหละเฮ้ยฉันพูดอ่ะคนน่ากลัวเฮ้ย
อะไร
ไฟดับเหรอ
ไม่ได้ดับ
เมื่อกี้เหมือนไฟจะตกเลย
หรอ
เมื่อกี้ไฟตกเมื่อกี้ไฟตกแค่ เฮ้ย
เฮ้ย
มันเป็นใครอ่ะ
เฮ้ยหน้าคุ้น
นั่นมันเดี๋ยวนะนั่นมันพี่บวยปะพี่บวยกะเช้าตั้งแต่6 โมงเช้าถึงเที่ยงวันอ่ะใช่ไหม
เออใช่ไหม
แล้วทำไมเขาไม่ไปนอนเขาทำอะไรตรงนั้นอ่ะ
นั่นดิแล้วทำไมเขาไม่เข้ามา
เดี๋ยวนายจำกฎข้อแรกได้ไหมไอ้กฎข้อ3ได้ไหมที่เขาบอกว่าไม่ว่าใครก็ตามที่อยู่หน้าร้านอ่ะห้ามให้เขาเข้ามาในร้านเด็ดขาดเลยไม่งั้นจะเกิดเรื่องแย่ๆแน่เลยอ่ะ
เออเขาเป็นพนักงานมันจะเป็นใครอ่ะ
แต่ว่าคนนั้นเขาลาออกไปนานแล้วนะเพื่อน
เออแต่เขาอยู่นี่นะเขาอาจจะกลับมาสมัครงานหรือเปล่าแบบ
นายจำไม่ได้หรอที่เราสมัยก่อนที่เราชอบมาซื้อข้าวซื้อนู่นตอนเที่ยงอ่ะเมื่อเดือนที่แล้วอ่ะแล้วเขาก็ยังอยู่ตรงนี้หน้าเคาน์เตอร์เขาก็คุยเราปกติอ่ะแต่ตั้งแต่วันนั้นมาเขาหายไปเลยอ่ะแล้วเขาใส่ชุดพนักงานเซเว่นอยู่ไหนเอ้ยเขาไปไหนแล้วอ่ะเขาจะเข้ามาเซเว่นไปเขาอยู่นี่เขาอยู่นี่
เออ เอาไปไหนแล้ววะ เฮ้ยเพื่อนเมื่อกี้หายเขาหายไปต่อหน้าต่อตาฉันแล้วนุ้ย
นายดูอยู่ปะ
ใช่แล้วเขามาอยู่นี่ได้ไงวะ
ไม่รู้ว่ะ
เฮ้ยพวกเธอสองคนอ่ะ
เอ้า
ให้ฉันเข้าไปในร้านเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวครับเดี๋ยวอย่าขยับอย่าขยับไปนะผมแจ้งความนะ
แจ้งความอะไรจำพวกฉันไม่ได้หรือไงฮะ
พวกฉันพวกเขาพูดเขาว่าพวกฉันแสดงว่าไม่ได้มีแค่คนเดียว
เขาอาจจะมีเพื่อนหรือเปล่า
ไม่ได้มีคนเดียวเพื่อนอันตรายแน่เลยอย่าให้เขาเข้ามาในร้านนะเว้ย
เขาก็เป็นพนักงานไม่ใช่หรอ
เอางี้ นายคุยกับเขาไปก่อน
โอเคครับ
เอาเดี๋ยวว่าเอาเลยว่าเดี๋ยวว่าเนี่ย
เออ
ได้ยังฉันจะเข้าไป
เออ แป๊บนึงครับแป๊บนึงครับ
จำเขาไม่ได้หรือไง
จะมีเขาเข้าไหม
เฮ้ยเป็นเพื่อนลบนี่
จะ อะไรอ่ะโอ้โห
โอเค
นี่แกทำบ้าอะไรเนี่ย
ก็พี่บอยครับผมขอโทษนะครับแต่ว่าพี่ไม่สามารถเข้าร้านตอนนี้ได้
ว้าย
โอ้ยพี่ไม่สามารถเข้าร้านตอนนี้ได้ครับ
ทำไม ให้ฉันเข้าไปเดี๋ยวนี้ฉันจะเข้าไปฉันต้องเข้าไปด่วนเลยไม่งั้นฉันจะแย่
อะไรอ่ะ
เขาดูลุกลี้ลุกลนนะเพื่อนไม่รู้ว่า พี่ไม่สามารถเข้ามาในร้านได้จริงครับผม
พี่กลับบ้านไปก่อนเลยครับ
ไอ้ฉันเข้าไปในร้านเดี๋ยวนี้ฉันต้องการเนื้อคอนอ
คำนี้อีกแล้วคำนี้อีกแล้วเนื้อโคนอ
อะไรอ่ะ มันเป็นสูตรลับที่นี่ไงวะเฮ้ย
ทำไมไม่ดูเฮ้ยเขาไปไหนแล้ววะหายไปแล้วเพื่อนเดี๋ยวเขาอยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ
ใช่หายไปแล้ว
เรื่องเอานี่ออกก่อนเผื่อลูกค้าคนอื่นมาเขาหายไปไหนวะหายไปได้ไงอะ
เออ เอาไงดีซะมี่
ฉันก็คิดไม่ออกเหมือนกันอ่ะเฮ้ยยังไงดีวะมีอาวุธอะไรแถวนี้ไหมไม่มีก็ไม่เป็นไรไม่เอาก็ได้อาวุธเนี่ยเฮ้ย
โอ้
แต่เขาไปหรือยังวะเพื่อน
มันจะมีอาวุธได้ไงวะ
เขาไปหรือยังอ่ะ
ไปแล้วมั้ง
เชี่ย
อะไร
นายเห็นเลือดตรงนั้นไหมมันตอนแรกมันมีบ้านตอนที่เขามาไอพี่บวยอ่ะ
ไม่มี
ไม่มีเนาะ เลือดใครวะเพื่อนเอ้ยความเป็นคนไทยฉันอยากฉันกำเริบอ่ะเพื่อนโอ้ยคนไทยกำเริบอยากรู้อยากเห็น
โอเค ฉันก็คนไทยเหมือนกันเพื่อนเอาละถ้าเจอเรื่องอะไรเราจะโดนไปด้วยกันโอเคไหม
วิ่งนะโอเคปะ แต่ก่อนวิ่งเราต้องต่างคนต่างวิ่งไม่ได้เราต้องนับ1 2 3แล้ววิ่งโอเคไหมถ้าจำไว้นะ1
โอเค
2 3 แล้ววิ่งพร้อมกันโอเคปะเราจะไม่ทิ้งใครเนาะ
ได้ได้ โอเคโอเคโอเคได้ได้ได้
มันอยู่ในป่าแห่งนี้
อะไรอะ
ไม่รู้ ไม่ค่อยชอบเข้าป่าตอนคืนเชีย โอ้โห พื้นหญ้าก็เป็นสีแดงด้วยนายเห็นได้ไหม เคียะ เคียะโอ้โหบอกแล้ว1 2 3แม่งเอ้ยเคียะโอ้เฮ้ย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 ไอ้บ้าจะหมดนักสงสารแล้ววิ่งมองกันนะ
ฉันนับแล้วฉันนับไปใจแล้ว
โอ้โหนับในใจพูดเร็วมาพูดเร็วมานับในใจทำไม ได้เห็นมาฉันเห็นใช่ไหมนั่นมันหัวพี่บวยดินั่นมันหัวพี่บวย
เห็น แล้ว ทำไมหัวพี่บอยถึงอยู่นี่แล้วร่างกายเขาไปไหนอะ
ไม่รู้ว่าหรือว่าเพราะเราที่เขาไม่ได้เข้ามาในร้านแล้วเขาไม่ได้กินเนื้อนอคออะไรนั่นน่ะเขาก็เลย โดนอย่างนั้นหรอ
ไม่ก็จริงๆแล้วเขาไอ้ที่เขาลาออกไปเพราะเขาอาจจะไปจ่ายหนี้สินหรือแบบตัวเจ้าหนี้หรือตัวเจ้าหนี้ตามตัวเลยหรือเขาหัวหรือเปล่า
แต่ว่าแสดงว่านั่นคือวิญญาณใช่ไหมที่มันหน้าประตูเราเมื่อกี้อ่ะ เฮ้ยคุณหล่อเลยเพื่อน
หรือจริงๆแล้วเขาอาจจะมาจากมาทำงานแต่แค่แบบมันเหลือแค่ร่างที่ไร้วิญญาณแล้ว
โอ้ย ไม่รู้เหมือนกันนะวิธีแก้อะไรไหมทำไมเราเขาบอกว่าเหลือข้อ3บอกว่าอะไรนะ ถ้าเราไม่นำของบางอย่างไว้หน้าร้านไอ้ไปวางไว้หน้าร้านเนี่ยมันจะมีคนมาแสดงว่าของอย่างนั้นอะเราเจอแล้วเหรอท่านเขาบอกว่าถ้านายเจอของบางอย่างแล้วไม่นำไปวางในหน้าร้านเราเจออะไรแปลกๆแสดงว่าเราเจอแล้วเพื่อนอยู่ในร้านนี่แหละเราจะเป็นกุญแจนี่จริงด้วย
กุญแจ หรือจริงๆแล้วอาจจะเป็นกุญแจบ้าน
กุญแจพี่บวย
แต่อ๋อคนเราอ่ะมันมีสองที่เว้ย ที่ไว้เราต้องไปอ่ะหนึ่งคือบ้านสองคือที่ทำงานเท่ากับว่าเนี่ยจะเป็นกุญแจบ้านเขา
ใช่เขาเลยต้องมาที่ทำงานเพื่อโอ้โหฟ้าร้องด้วยเป็นใจจะจัดโอ้โห2
เขาไม่มี ใช่ โอ้
ที
โหชัดเลย
โอ้โหชัดเจนเลยอ่ะข้อสักข้อเซียนข้อที่4หากของในร้านอยู่ผิดที่ผิดทางให้นั่งกลับไปวางที่เดิมถ้ายังเมินเฉยต่อไปอาจจะมีบางอย่างนำอย่างอื่นไปไว้แทนสินค้าก็ได้พวกนายคงไม่อยากขายซากอะไรให้ลูกค้าใช่ไหมเฮ้ยไฟดับไฟดับ
โอ้โหเป็นใจ
เพื่อน ดีนะ ฉันว่าทำไมแปลกๆร้านเรามีเลือดมีของหล่นเต็มกระจายหรือว่าจะเป็นกฎข้อ4
มันคงไม่ใช่หรอกมั้งมันคงแบบ
ไม่ใช่ก็บ้าแล้วเพื่อน
แต่ของมันขยับได้ไงวะ
มันนี่เราต้องรีบไปเก็บป่ะ อุ้ยของก็หล่นกระจายเต็มเลยโอ้ยมีไฟแถวนี้มีไฟ
แล้วนายจำของได้เหรอเรามาทำงานวันแรกนะเว้ย
นั่นดิฉันจำไม่ได้อ่ะเพื่อนอุ้ยเต็มไปหมดเลยอ่ะเฮ้ย
อ่ะ
เสียงใครเคาะอะไรวะ
เอา อะไร
ใครเคาะอะไรอ่ะ
อุ้ย
ใช่สิคือเมื่อกี้ เฮ้ยใครอ่ะ
ใครอะ
ไม่รู้ หายไปแล้ว
นายจำได้ไหมแอปเปิลที่นายเอามาตอนแรกนายบอกว่าไหน
จำไม่ค่อยได้เดี๋ยวเฮ้ยเคาะอีกแล้วดูดิตรงไหนอะ
แต่ว่าอุ้ย
ตรงไหน
นี่
เฮ้ยเฮ้ยใครอะ
มันใครอะร้านปิดแล้วครับร้านปิดแล้วครับ
เฮ้ยหายไปแล้ว หาย ไปแล้วไปแล้วนึงฉันจำไม่ได้วางนี่ปะวะ จำไม่ได้น่าจะใช่มั้งเฮ้ย
น่าใช่นะเพราะมัน ใช่เลย
เฮ้ยคออีกแล้วอยู่ไหน
เอาละแซมมี่นาย เราต้องดูว่าอะไรที่นี่
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเพื่อนดูดิตาโบเลยปากโบด้วย
เรา
หายไปแล้ว
ฉันคิดว่าเราอาจจะต้องรีบทำไอ้ตรงนี้เสร็จหรือเปล่าถึงมันจะหายไปอ่ะแบบมันรออยู่
นายต้องคอยเคลียร์รอเรื่องกับฉันเร็ว
โอเค
เสียงคอเยอะเสียงคอเยอะเฮ้ยอย่าเพิ่งมานะครับอย่าเพิ่งมานะครับอย่าเพิ่งมานะครับ
ทำไมขนมปังกับโค้กมันถึงผสมกันวะ
ไม่รู้
ไม่ใช่ขนมปังนมกับโค้ก
อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะต้องคอยดูนะเพื่อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยู่ตรงฉันตรงฉัน
แซมมี่เหล้านายเอาเหล้าเก็บเข้าชั้นหน่อยเพื่อน
ประหนึ่งฉันติดอยู่กล่องเครื่องมือเนี่ยไอ้กล่องของขวัญเนี่ยเชื่อวางตรงนี้ปะวะน่าใช่นะฉันจำไม่ได้เหมือนกันน่ะไหนเล่าไหน
เหล้าข้างบนนี้ข้างบนนี้
ไหนวันนี้อ๋อเก็บเพื่อนนายต้องเคลียร์เรื่องทั้งหมดนะใครเรื่องหมดนะเร็วก่อนที่ผีมันจะเข้ามา
ขนมปัง เลื่อนหมดแล้วเพื่อนเลื่อนหมดแล้ว
เร็ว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 
เอาเก็บเข้าชั้นเอาเก็บเข้าชั้น
โอเคเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยมีชั้นอื่นไหม น่ามีปะโอเคน่าเสร็จแล้วปะเรือไฟเมื่อไหร่ติดอ่ะนายไปย่อไฟดิรอ
ไม่น่ามีแล้ววะ อ๋อโค้กเพื่อนโค้กกับนม
ว่าย่อที่ไปดึงโอเคได้
ปั
เสียงคอเยอะเสียงคอเยอะเฮ้ยโอเค
ง
ชุบ
โอเค
เฮ้ยนะเขาดูผีด้วยนะเว้ยมันเข้ามาในร้านปะเนี่ย
กล่องของขวัญ หมดยังอ่ะ
โอเคตัวนี้เสร็จแล้วตัวนี้เสร็จแล้ว
โอ้ยเป็ดเข้าที่
โอเคขนมปังเรียบร้อยไหมขนมปังหายไปเอาพาย นี่มันอยู่กับขนมปังอยู่แล้วปะ
มันอยู่แล้วป่ะนายจะทำมั่วนะเพื่อนเราจะตายหมดนะ
โอเค หมดแล้วไหมหมดแล้วมันนึงมีเลือดอีกตรงนี้
ว้าย
อะไร
แม่แกไปส่องกระจกมึงไปดูกูว่าเหรอ
เฮ้ย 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 ก็เสียงคออะไรโอเคได้
ฉันเปิดไฟแล้วนะเพื่อน
ลองโยกดูลองโยกดู ได้ไหมเฮ้ย มันติดดับอยู่เลยอ่ะ
ติดไหม
ได้แล้ว
โอเคแบบนี้คือเราถูกนับถูกแล้วใช่ไหมมันเราไม่ได้ลืมอะไรใช่ไหมเพื่อน
โอเค น่าจะถูกต้องนะเพื่อนไม่เอาเลือดทิ้งก่อนเลยชุบ
เช็คก่อนเช็คก่อนเช็คก่อน
โอเค ทิ้งหมดเฮ้ยเป็นไงบ้างรอดแล้วมั้งใช่ไหม
รอดแล้วมั้งรอดแล้วแหละ
รอดแล้วแหละ ตกใจหมดเลยฮะแม่งเอ้ยไฟก็ดับผีก็โผล่ทุกอย่างของในร้านก็สลับไปหมดเลย
หรือจริงๆแล้วถ้าเราวางผิดแล้วมันอาจจะเอาหัวคนมาขายบอกเนื้อคอนอ
เป็นไปได้กฎข้อที่5หากได้ยินเสียงการทำเพลงจากที่ไหนสักที่หนึ่งพวกนายจะต้องหยุดเสียงนั้นห้ามพวกนายฟังมันจนจบหากฟังจนจบพวกนายจะไม่มีสติแล้วพวกนายจะไม่มีทางได้กลับไปใช้ชีวิตแบบปกติอีกเลยจำไว้ อันนี้คือข้อบังคับ
เพื่อน
เขียนในลองเงียบหูฟังดิ ฉันได้เสียงทำเพลงแล้วเพื่อน ได้ยินปะ
เราทำไงดีเพื่อน
ไม่รู้ว่าฉันได้เสียงจริงๆนะเว้ย
ฉันก็ได้ยิน
ฟังไหนวะ หลังบ้านปะ
เอาไงดี
หลังร้าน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 
เอาไงดีเพื่อน
เขาบอกว่าอะไรนะเราต้องหาเสียงให้เจอใช่ไหม
เราหยุดเสียงนั้นไม่งั้นเราจะไม่มีสติ
ใช่ไหมเราต้องหาเสียงให้เจอที่กล่องอะไรเนี่ยเฮ้ย
อะไรอะ
เฮ้ย ปืน หรือว่า เราจะฉากเราต้องหาเสียงนั้นให้เจอไม่งั้นเราจะเสียสติแต่ฉันเริ่มปวดหูแล้วเพื่อนฉันเริ่มมึนหัวแล้วว่ะโอ้ยฉันเริ่มตาเริ่มมัวแล้วเพื่อนมันเริ่มโผล่เราต้องหาเสียงให้เจอ
ฉันไปดูข้างบนเพื่อนฉันก็อุ้ยเพื่อนอย่านะเพื่อนเดี๋ยวโดนฉัน
โอ้ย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 ปืนลั่นปืนฉันลั่น ข้างบนมีไหม เราต้องได้ยินเสียงนั้นอาจจะเป็นเสียงของผีก็ได้ฉันเริ่ม
ไม่ เห็นมีใครเลยว่ะ
มัวจังเลย ฉันเริ่ม ไม่รู้สึกอะไรแล้วอ่ะ เจอไหม
ไม่เจอเพื่อน
มันเสียงอยู่มันวนแถวฉันอะฉันได้เสียงมันวนแถวนี้เนี่ยมันมีแบบวนไปวนมาเนี่ยเป็นวงกลมอะ
เออ
รู้ว่าอยู่หน้าร้าน
นาย ไม่เห็นมีใครเลยนะ
ฉันว่ามันรู้สึกมันอยู่หน้าร้านแน่เลย อยู่ไหนวะมันอยู่ไหนเนี่ยตาบัวบ้างไม่บัวบ้างตอนนี้ฉันรู้สึกฉันจะเริ่มเสียสติแล้วเพื่อนเอ้ย
เพื่อนเธอขอ ใจเย็นเพื่อนใจเย็นใจเย็น
อยู่ไหนเอ้ย
ใจเย็นเพื่อน
กระสุนฉันเหลือนัดเดียว โอ้ยฉันเหลือแค่นัดเดียวเท่านั้น อยู่ไหนแกอยู่ไหน
อยู่ไหนอ่ะ
อยู่ไหน เสียงเพลงแกเข้าร้านก่อนไหม ฉันเริ่มไม่ไหวแล้วว่ะ
เขาฉัน
เฮ้ย
จะเหมือนจะหลับเลยเพื่อน
เฮ้ย เอ้ยนั่นดิโอ้ยโอ้ยเฮ้ย อยู่ตาก็หายมัว
เอ้ยเออว่ะ
เฮ้ยกระพริบตาก่อนกระพริบตา เฮ้ยทุกอย่างปกติแล้วนี่เสียงก็หายแล้วดิ
หายแล้วเนี่ย อ้าวแปลว่าเรายิงนายยิงโดนเหรอ
เออว่ะเป็นไปได้ไหม
โคตรเจ๋งว่ะ
เป็นไปได้เนาะ ข้อหกอันเฮ้ยผ่านไปได้ง่ายเว้ยข้อหกไม่ว่าจะเจออะไรหลังจากนี้ห้ามออกจากร้านเด็ดขาด
ใช่ ออก อ้าว
คืออะไรห้ามออกจากร้านอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเอาอีกแล้วเพื่อนเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วไฟดับอีกแล้วไฟดับอีกแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮียเฮียเฮีย
อะไร เอาเลยเอาดิเอาดิ เฮ้ย ใครเพื่อนใคร อย่าเข้ามา
กระสุนมาแล้วกระสุนมาแล้ว
ยิงไม่เข้าด้วย
เฮ้ยพายไปไหนแล้วเขาบอกห้ามออกจากร้านเด็ดขาดไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
โอเคเพื่อนโอเคหายไปไหนแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย ไม่รู้กระสุนก็ไม่มีด้วย
เราวิ่งหามันงี้มัน
เฮ้ย ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าวงมาแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ว้าย เอาไอ้ดีเพื่อนเอาไอ้ดีเอาไอ้ดี
เฮ้ยฉันก็ไม่รู้ฉันก็ไม่รู้
เอามาหายไปแล้ว
กระสุนก็ไม่มี ไปไหนมาแล้วอ่ะ
หายไปไหนแล้ววะ
เฮ้ย ไม่รู้เราอยู่ไหนเนี่ยเฮ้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 ยเอาออกจากร้านเพื่อนเราอยู่ในร้านเขาไว้เอาออกจากร้านเด็ดขาด
เฮ้ยมาตามนายเพื่อนมาตามนาย ฉันหลบหลังฉันหลบหลัง
เฮ้ยมันอยู่ตกหัวป่ะข้างหลังนายข้างหลังข้างหลัง
หลัง กูเหรอ
เออ เฮ้ย
เอาไงดีเอาไงดีเอาไงดี
อย่าเข้ามาอย่าเข้ามาเฮ้ยเฮ้ย
เอาไงดีเพื่อนเอาไงดี
เฮ้ย ฉันก็ไม่รู้เอาไงดีอะเฮ้ยไป
เรา ทำไงดีเพื่อน
แล้วเคาน์เตอร์ไม่เนียนแน่นอน
เรากลับบ้านไหมเรากลับบ้านเลยดีกว่า
ไม่ได้เขาบอกห้ามออกจากร้านเด็ดขาดไม่งั้นผีมันตามบ้านนะเว้ย
ว้าย
อะไรอะไรอะไรเฮ้ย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 ห้ามออกจากร้านห้ามออกจากร้าน
มันเป็นตัวอะไรกันแน่วะเพื่อน
ผีไงเพื่อนตามมาแปลก
เอาไงดีเอาไงดีฉันอยากกลับบ้านนะเพื่อนฉันอยากกลับบ้าน
แต่ก็อยากกลับบ้านเหมือนกันเฮ้ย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 
เอาไงดีเพื่อนเอาไงดี
ไม่รู้ไม่รู้เฮ้ย เธอจะมี magazine มีเหลือนัดนึงใน magazine เฮ้ยโอเคใส่เลย
มันอยู่ในรังมันอยู่ในรังเพลิงเหรอ
เฮ้ยเฮีย
เฮ้ย
ได้เห็นหัวไหมมีนั่นหัวแล้วนี่
แล้วเราไปมีหัวพวกเราเต็มเลยอะ
ไม่รู้อ่ะโอเคนายอยู่ข้างหลังใช่ไหมอยู่ข้างหลังใช่ไหม
โอเคเพื่อนโอเค
ถ้าผีโผล่มาฉันจะยิงมัน
ได้เพื่อนได้
ฉันเริ่มตามัวว่ะตาฉันเริ่มมัวเฮ้ยเข้ามาเข้ามาเข้ามาอยู่ไหนไม่เป็นซ้ายเป็นขวาฉันพร้อมแน่นอนเอ้ยเอ้ยนี่ไงฉันเจอแกแล้วเฮ้ย
มวยแล้ว เข้ามาเลย สามี
เฮ้ยเฮ้ยเอาเลยใช่ไหมหนึ่งสองสามเออเฮ้ยยิงปุ๊บตาฉันหายมัวเลยอะ
สามี สามี สามี
เฮ้ย เฮ้ย เคียวยาเฮ้ยอย่าไอ้ผีบ้าอย่าเข้ามาเฮ้ยไอ้ผีบ้าเฮ้ยบอกแกทำให้เคียวยาต้องตายเฮ้ย เคียวยา นี่ฉันยิงผิดเหรอเนี่ย แย่แล้ว ฉันจะรีบไปตามหมอมานะเฮ้ยใครก็ได้ครับช่วยด้วย เฮ้ยอ้า เฮ้ยเฮ้ย
เลิกงานแล้วเนี่ย
เฮ้ย นายยังไม่ตายเนี่ย
ถ่ายอะไรนายหลับตั้งแต่มาถึงที่นี่และนายฉันทำงานคนเดียวฉันจะรับเงินเดือนของนายไปด้วย <laughs> เข้าด้วย
รายวันไม่ใช่เหรอเดี๋ยวนะ
เออว่ะ
แล้วนี่นะทุกอย่าง
อะไร
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเหรอ
ไม่มีมันจะมีอะไรวะ
ฉันฝันร้ายว่ะเพื่อนฉันฝันโคตร dark เลยฉันฝันว่าหัวฉันกับหัวนายติดตรงกระจกเต็มไปหมดเลยแล้วก็มีนายอ่ะโดนยิงตรงนั้นอ่ะโดนผียิงอ่ะไม่ใช่ฉันใช่ฉันไม่ได้ยิงฉันไม่ได้ยิง
นายกะจะแกล้งฉันนะไม่ใช่ไม่กล้ามาทำงานที่นี่แล้วนายกะจะทุบเงินคนเดียวสินะซามิ
อุ้ยของจริงนะเพื่อนฝันที่สมจริงมากเลยอ่ะ
ร้ายกาจจริงๆเลย
รู้สึกฝันมาเป็นแบบเป็นชั่วโมงเลยอ่ะฝันถึงเช้าอ่ะ
เอ อนาย นี่นายคิดมากไปแล้วไม่มีอะไรเรากลับบ้านแล้วเราเลิกงานเดี๋ยวพี่กะเช้าเขาก็มาพี่บวยมั้ง
เออว่ะเอาพี่เบิ้งอยู่เหรอ
ไม่รู้น่าจะมามั้ง
ฝันโคตรเหมือนจริงเลยว่ะมาขึ้นมาขึ้นมา
ไปกลับบ้าน
กลับบ้านเฮาเหรอ
บ้านเฮาวะฮะเขาอยู่
เพื่อนกลับบ้านว่ากลับบ้านวะมึงเป็นฝันที่สมจริงโคตรๆเลยอ่ะเพื่อนฉันขอเช็คอะไรบางอย่างได้ปะเดี๋ยวนะ มันต้องอยู่แถวไหนสักที่ปะแถวนี้ปะวะ เหมือนจะไม่มีปะวะเฮ้ยไม่มีจริงด้วยแสดงว่าฝันจริงด้วยแฮะ โอ้ ไป เอาไม่เป็นไรอ่ะฉันเช็คอะไรนิดหน่อยอ่ะโอ้ยไม่มีอะไรไม่เป็นไร
อะไรมันจะมีอะไรวะ
ไปกลับบ้านกันโคตร dark เลยโคตรเหมือนจริงฉันบอกเลยโคตรเหมือนจริงอ่ะฝันเนี้ย
คิดมากไปแล้วเพื่อนไม่มีอะไร
กลับบ้านไป